พี่อัน พี่มาที่นี่เพราะตลาดยุโรปใช่ไหม ใช่น่ะสิ พี่ไม่ได้มาคนเดียวนะ พี่พาทีมงานของเป๋าซวนที่มีคุณภาพมากๆ มาด้วย ต้องได้อะไรบ้างละ พวกเขาปฏิเสธวัตถุดิบของน้ำยาแห่งชีวิต แล้วก็สูตรที่พวกเขาไม่รู้จักด้วยค่ะ นี่คือเลขาของพี่เอง ไอจิ้ง สวัสดีค่ะ ทำไมคราวที่แล้วนายรีบออกไปจังเลยล่ะ ไปฆ่าคนน่ะ พี่วางใจเถอะ ตอนนี้พวกเขายอมรับข้อตกลงของเราแล้ว ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ตอนนี้คุณอยู่ในประเทศอื่น มีหลายคนที่มีอำนาจและทรงพลังมากๆ พอถึงตอนนั้นเธอก็รู้เองแหละ ตอนบ่ายมีงานเลี้ยงที่คฤหาสน์วินเซนต์ ประธานของธนาคารเชิญพี่เข้าไปร่วมงานด้วย นายไปด้วยกันก็ได้นะ ครับพี่ ถ้าพวกเราเข้าร่วมจะดีมากเลยนะ เบื้องหลังธนาคารใหญ่ๆพวกนี้มีตระกูลใหญ่ๆคอยหนุนหลังกันทั้งนั้น ถ้าพวกเราอยากจะเข้าตลาดที่นี่ พวกเราจะต้องยืมพลังของพวกเขาสักหน่อย คนพวกนี้มีไหวพริบมาก ทั้งยังมีความโลภ ถ้าพวกเราโน้มน้าวใจพวกเขาได้ พวกเราจะได้รับผลประโยชน์มากมายเลยล่ะ พี่อัน พี่ยังมีผมอยู่ข้างๆเสมอนะ อืม คฤหาสน์วินเซนต์ เชิญเลยค่ะ คุณอันมาจนได้นะ วิสเคานต์โย ท่านประธานของธนาคารสกอตแลนด์ นี่คือ น้องชายของฉันเอง เฉินฟาน อ๋อ คุณเฉินจากตะวันออกนี่เอง นี่คือสมาชิกของบ้านท่านลอร์ดเอลิสดาวนี่ นี่คือท่านเกอร์ลอง ผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม นี่คือท่านบราส ผู้จัดการธนาคารนานาชาติลอนดอน บริษัทเป๋าซวนเป็นบริษัทที่ผลิตน้ำยาแห่งชีวิตใช่ไหม ค่ะ คุณเกอร์ ผมจำได้ว่ากระทรวงฝ่ายเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของเราห้ามนำเข้าของเหลวสู่ตลาดใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ พวกเราพิสูจน์แล้วว่าน้ำยาแห่งชีวิตมีอะมิโนที่ทำอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์ได้ น้ำยาแห่งชีวิตเป็นอันตรายงั้นเหรอ ไอ้พวกนักธุรกิจการเมืองไร้น้ำยา คุณอัน ถ้าคุณร่วมมือกับบริษัทคลานเพื่อช่วยผลิตยาที่ไม่อันตรายต่อมนุษย์ เราจะรับพิจารณาอีกทีละกัน บริษัทยาคานเนี่ยนะ ฮ่าฮ่า น้ำยาแห่งชีวิตของเราเป็นของบริษัทเรา เราจะไม่เข้าร่วมกับผู้ใดทั้งนั้นค่ะ นั่นน่าเสียดายนะครับ คุณอันหยาง ถ้าคุณอยากจะเจาะตลาดที่นี่ คุณจะต้องยอมหน่อยแล้วล่ะ ยังไงซะคุณน่าจะรู้นะคะ ว่าเราไม่อยากจะปล่อยมือจากสูตรน้ำยาแห่งชีวิตให้คนอื่น แล้วถ้าเราจ่ายมากกว่านี้ล่ะคะ นี่มันไม่เกี่ยวกับเงินหรอกนะ ผลของน้ำยาแห่งชีวิตนั้นรุนแรงมาก แล้วถ้าพวกคุณมาเจาะตลาดแล้วล่ะก็ จะต้องเป็นคู่แข่งกับบริษัทยาของที่นี่อีกเยอะแยะเลยล่ะนะ ถ้าคุณไม่ยอม พวกเราก็คงให้คุณเข้าร่วมตลาดของพวกเราไม่ได้หรอกนะ ยังไงซะพวกเราก็ยังให้เกียรติบริษัทของคุณอยู่ ถ้าบริษัทของคุณยอมมาเป็นฝ่ายสนับสนุนทำงานให้กับเรา นั่นใครนะ เดี๋ยวคุณก็รู้เอง ฉันมาแล้ว คุณแลนแคสเตอร์ คุณแลนแคสเตอร์ ในที่สุดคุณก็มาแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นคุณคือตอนงานประมูลวอลสตรีทปีประจำปี ผมได้ยินมาว่าคุณได้รับการสนับสนุนให้เลือกตั้งด้วยนี่ เขาคือใครน่ะ เอลดี้ แลนแคสเตอร์ ประธานสมาคมกอล์ฟของอเมริกาน่ะ ใช่ตระกูลแลนแคสเตอร์ในอเมริกาหรือเปล่าคะ สาวสวยคนนี้คือบอสของบริษัทเป๋าซวนงั้นเหรอครับ ใช่ค่ะ คุณแลนแคสเตอร์ ผมได้ยินมาว่าบริษัทเป๋าซวนน่ะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างน้ำยาแห่งชีวิตนี่ครับ โชคร้ายหน่อยนะครับ ที่ไม่มีคนสนับสนุนมันเข้าตลาดของที่นี่เลย คุณเอลดี้มีวิธีแก้ปัญหาเหรอคะ ทำไมเราไม่ดื่มกันสักหน่อยล่ะครับ นี่เป็นงานเลี้ยงนะ ฉันไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์เลยนะ เลย ฉันจะดื่มกับเขาได้ยังไง คุณอันหยาง คุณต้องหัดเข้าใจสถานการณ์บ้างนะ ผมน่ะแค่อยากให้คุณดื่มไวน์แก้วเดียว ในขณะที่คนอื่นอยากได้ทั้งบริษัทเป๋าซวน คุณจะเลือกแบบไหนล่ะ ก็ได้ค่ะ ตอนนี้พวกเขาอาจจะยังไม่อยากได้มัน แต่ในอนาคตพวกเขาจะต้องอ้อนวอนขอซื้อมันอย่างแน่นอน แล้วนายคือใครกันล่ะฮะ เป้าหมายของตระกูลของฉันก็คือน้ำยาแห่งชีวิตนั่น และที่ฉันทำก็คือบังคับให้คุณอันหยางยอมบอกสูตรน้ำยาแห่งชีวิตกับฉัน เฉียฟาน มันก็แค่แก้วไวน์แก้วเดียวนะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่นะพี่ พี่ไม่รู้หรอกว่าที่อยู่ในมือพี่มันคือเครื่องดื่มแบบไหนกันแน่